สวัสดีทุกท่านอีกครั้งอยู่กับรายการอัปโปฟีครับเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อ ตัวใหม่ใน ไลน์เรนเจอร์ นะครับ นี่ครับ มาร์ชเมลโล่บาวแล้วก็ เอ่อ คอน คอนบาว บาร์บีคิวบาวครับ อันต้าบาร์บีคิวบาว แล้วก็ตัวใหม่นะครับ เอ่อ ลูกเสือเมอรี่ จริงๆเมอรี่นั้นเป็นตัวหนึ่งดาว รู้สึกว่าสองดาวนะครับ ตัวกากนะครับ ตอนนี้ย้ายมาเป็นแปดดาวอย่างโหดนะครับ ฐานเรือเมอรี่ครับ ลูกเสือ ลูกเสือ ลูกเรือเมอรี่ครับ
ใครเป็นเมอรี่
ลูกเสือเมอรี่ ก็เป็นตัวใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะมีอาวุธหนึ่งที่สามารถ นะเราจะมาดูในสเต็ปพิเศษกันตอนนี้ นี่ครับ ด่านนี้ ด่านนารุกนี่ มันจะมีอยู่ตัวนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่มีลูก ลูกเรือเมอรี่นะครับ แป๊บนึงครับผม นี่ครับ ลูกเรือเมอรี่ แล้วก็ตอนนี้ครับ คอนบราวน์ นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็ตัวอื่นไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ อย่าลืมอย่า อย่าใครที่สามารถเล่นด่านนรกหัวกะโหลกผ่านนะครับ ก็อย่าลืมมาเก็บ เอ่อ เอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำลึกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย